ใครอยากลองกับใครอยากเจอใครหมั่นไส้ไอ้นี่วะเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวพี่จัดให้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเจอกับใครเดี๋ยวพี่ทักไปหาแล้วก็บอกพี่มา แต่บอกก่อนเลยนะครับไอ้น้องๆหนูๆที่ดูอยู่อ่ะ 7-1 ให้มันได้ก่อนนะน้อง บอกตรงนี้เลยว่าถ้าสมมติว่ามีสายไฮไลท์คนไหนที่แบบอยากลองอ่ะ ทักบอกพี่ได้
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม
โอ้ยถ้าอะไรยังกับนกชักกระเดี่ยวชักกระเดี่ยวนะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมอยู่ในช่อง BIKII X2 ตอนนี้ด้วย ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่องนะฮะวันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนวันนี้มันมีการท้าทายกันเกิดขึ้นทุกคนท้าทายไม่ธรรมดาด้วยนะท้าทายแบบยิ่งใหญ่แบบประมาณว่าพี่กำลังทำคอนเทนต์ 1v1 พี่ก็เลยได้ไปแบบลองคุยกับไอ้ตัวตึงสายไฮไลท์หรือว่าสายเดิมพันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยน้องเอ็งอยากเจอใครมากที่สุดว่าถ้าเอ็งได้เล่น 1-1 ด้วยมันมีคนคนหนึ่งมันพูดว่าอยากเจอ GUTU X2 อะครับเห็นเฟี้ยวมานานละอยากจะใส่กับบานสักทีแฮ่อันหลังนี่เติมนะแต่เขาบอกว่าเห็นเฟี้ยวมานานแล้วเขาอยากเจอนะเห็นว่าแบบยิงใน stream แบบยิงชิลยิงเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะยิงได้จริงหรือเปล่าหรือว่าจัดฉากใน stream อะไรอย่างเงี้ยคนที่ท้าทายอำนาจมืดของ GUTU X2 วันนี้นะครับนั่นก็คือ JIFV บอกเลยว่าไอ้น้องคนนี้มันก็เป็นแบบเหมือนแบบร่างทรงบาวันอะไรอย่างเงี้ยเด็กบาวันสมัยก่อนแล้วช่วงนี้กำลังมาแรงด้วยขึ้นแสน sub เร็วนะถือว่าเร็วนะครับเอาละวันนี้เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดพร่ำมากความนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูฝีมือของไอ้น้องๆทั้งสองคนนี้กันเลยนะฮะว่าเวลามันมาเจอกันแล้วอ่ะอ้าว ตายแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าไอ้ JIFV เนี่ยนอกจากจะยิงสายไฮไลท์แบบวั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 บปิ้ววับวับวับปิ้ว ถ้าเล่นเชิงตึงเชิงเดิมพันเชิงเหลี่ยมเตอะจะไหวกับ GUTU หรือเปล่าเพราะว่า GUTU มันจะเล่นเชิงตึงเพราะว่ามันเล่นใน stream 13 14อะไรอย่างงี้ใช่ปะวันนี้ JIFV นะครับบอกเลยว่ามันจะสามารถสั่งสอน GUTU X2 ได้หรือเปล่า เราไม่รู้แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันเลยก่อนที่เราจะรับชมคลิปครับน้องๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกังก้าวนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยอ่ะฮะโอเคครับฝากไว้ด้วยวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go
เปิดตัวแล้วกับท่าทางใหม่สุดพิเศษ Limited Edition ออกแบบมาใหม่สำหรับสายโดนเท Heartbroken Emotion ท่าเต้นท่าทางใหม่ล่าสุดในรูปแบบหัวใจแตกสลายสไตล์คนอกหักป้าตองมีโอกาสรับท่าทางนี้เจอได้ในร้านค้า กิจกรรมตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 30 มกราคมนี้ที่ Free Fire และ Free Fire Max ร่วมสร้างประสบการณ์โดย Garena Free Fire Thailand
เอาละครับผมวันนี้ฮะ GUTU X2 จะโดน JIFV นะครับไอ้มันเรียกอ่านว่าจิ๊บหรือเปล่าวะสั่งสอนหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกัน JIFV ครับเล่นเชิงตึงก่อนครับเอาแล้วยังไง GUTU X2 เกมแรกเราจะดูทางฝั่งของ JV ก่อนนะครับผมแบมระยะจูบตรงนี้แล้วยิงไปยังไม่โดนครับยังอยู่ในโอ้โหตกใจหมดเลยนึกว่าอยู่ในไอ wall ด้วยกันนะครับแต่ว่ากระโดดออกมาก่อนแล้วครับ ปั๊บวัดกันเม็ดแรกแล้ว ice wall กลาง ไกลตัวไปหน่อยนะระวังนะเฮ้ยวิ่งมาตรงๆแบบนี้กูตู่
First blood.
X2 บอกว่าอ้าวช่องแคบมาลักกาเกินไปหรือเปล่าวิ่งมาช่องตรงๆแบบนี้กูตู่ X2 เปิดเสิร์ฟเม็ดแรกให้เข้ากลางกระบาลเฮ้ยเข้ากลางกระบาลเลยนะเอ้าพูดก็ไม่ชัดเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าต้องบอกว่าสรรพคุณทั้งสองคนไม่ธรรมดานะครับ JIFV ใครที่เป็น FC อยู่แล้วสาย Highlights นะครับบอกเลยว่าจะ4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัวเขาสามารถยิงได้ภายใน one shot ไม่มียิงแล้วเฮ้ย damage เหลืองไม่มี JIFV เป็นตัวตึงแล้วเป็นคนที่ท้าทายอำนาจมืดเองเขาอาจจะแบบเข้าใจป่ะพี่นับถือนะเว้ยกูตู่ X2 เนี่ยเป็นคนที่ stream แล้วก็เล่นแบบประมาณว่าเชิงตึงแบบ เชิงโดนลุมบ่อยอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ได้ฝึกทุกวัน ไอ้จิ๊บเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันฝึกทุกวันไหมแต่ว่ามันกล้าท้าทายกูตู่แสดงว่ามันแบบอยากเจอของแข็งจริงมันไม่เหมือนอ้าว มันไม่เหมือนแบบบางคนแบบเลือกแต่คนอ่อนๆมาตบนึกออกว่าเลือกคนอ่อนมาตบแล้วก็แบบชนะแล้วก็เอาหน้าอะไรเงี้ยถือว่านับถือจิตใจไอ้จิ๊บมากเลยกูเรียกไอ้จิ๊บเลยกันเอาละโดดปาดขวาเตรียมกูตู่หาเหลี่ยมแล้วปั๊บกูตู่เชิงแบบเชิงแล้วเชิงแล้วเชิงเติมมาแล้วกูตู่ ไอ้วอลกระแทกหน้าเข้าไปครับเจออีกหนึ่งทีไอ้วอลแล้วแบบ2-4เลยนะสองขั้วเลยสังเกตดูเวลากูตู่แบบ มันจะได้จังหวะยิงมันจะแบบปาดขวาเดินปั๊บ
First blood.
โอ้ระยะจูบเจพีบอกว่าก็มาดิก็มาดิก็มาดิฮุกฮุกแงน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 เฮ้ย ระยะจูบเลยนะ กูตู่บอกว่า <laughs> ตายแล้วเหรอกูเนี่ยตายแล้วเหรอ เอาละลูกสองควงมาแล้ว M1887 ครับ บิดขวาอย่างสวยหรูสะดือโบเดี๋ยวเราจะมาดูในเกมนี้นะ ว่าไอ้จิ๊บ มันจะไหวหรือเปล่า ASL นี่คืออะไรอะชื่อแคนมันคืออะไรหรอ มันมีให้ดูป่ะ ASL เนี่ยไม่มีด้วยนะไม่มีแคนด้วยนะ ปิดไอวอลดันไปก่อนแล้วครับ เมื่อกี้ดูกูตู่ไปแล้วเนาะกูตู่โดดแบบเชิงแบบบูทเปเกอร์อะ วัด กูตู่งัด
First blood.
ฮัลโหล คุณหมอมีคนตาย มารับด่วนเลยโอ้โห บ้าไปแล้วยังไม่ทันจะกลืนน้ำลายเลยเมื่อกี้กำลังว่า ตายแล้วเหรอ มันเวอร์ไปจริงๆเนี่ยรู้ไหมว่าทุกคนทำไมพี่ถึงไม่เอากูตู่ X2 มาออกในช่อง BIKII X2 ฮะ เพราะว่าพี่ก็ต้องยอมรับนะที่มันไปเล่นกับอาหรับไปเจอเวียดนามไปเจออะไรมา มันตึงมาก คนที่จะตบกูตู่ลงเนี่ยถือว่ามีน้อยพี่ก็เลยแบบไม่อยากเอามาแบบประมาณว่าตบคนนั้นคนนู้นคนนี้นึกออกป่ะเพราะว่ามันฝึกทุกวันมันไม่ใช่ว่ามันตึงมากมันฝึกทุกวันมัน stream มันก็เล่นแต่14 15 16มันก็เลยเหมือนได้ฝึกเยอะกว่าคนอื่นเขาแต่คนอื่นเขาเอาเวลาไปหาช็อต อวยซะเยอะเลยกูตู่มาดูรอบนี้ครับ JFB ก็ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มันอยู่ที่เรียบแล้วตรงนี้ โอ้ยเอ้ยกูตู่กูบอกเลยนะขาสั่นเมื่อกี้ จิ๊บไอ้จิ๊บถ้าฝีมือไม่ดีก็มาได้ไม่ถึงวันนี้ครับแสนกว่า sub บอกเลยคนดู เอาแล้วครับ ตู่ x2.exe โดดมาตรงๆอุ้ยช็อตเมื่อกี้กูตู่น่ายิงโดนนะบอกเลยนะ แต่ไม่โดนครับเอาแล้วครับ 2-1 นำไปอยู่นะเอ้าไปโดดมาตรงๆไปนี้ปิด ice wall แล้วเจอโล่งๆโอ้โหแล้ว ice wall กระแทกหน้าทำให้ปืนเนี่ยเสียองศาโดดยัดเข้ามาระยะจูบเมื่อกี้เกือบตายแล้วกูตู่บอกว่าหวุดหวิดหวุดหวิดเฉียดตูดยิงสะบัดยัดเข้าไปแล้วไม่โดนอ่ะ
First blood.
แลกหัวเลือดต่อเลือดหนอนต่อหนอง ตาต่อตาฟันต่อฟันงัดกันไปเลยลูกซองไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยแต่ Desert Eagle เม็ดเดียวเองนะ 3-1 ไปแล้ว กูตู่ X2 มาตาฟากบายเชน โอ้โห เนี่ย พี่ก็หวังว่าคนต่อไปจะไม่เรียกชื่อไอ้กูตู่นะ แต่ก็ไม่ได้ว่าไอ้จิ๊บไม่โหดถ้าเอาไอ้จิ๊บไปเจอใครดิดมอนเลยไหม ตบดิดมอน ตบอะไรอย่างเงี้ยคนต่อไปเอาใครดีอะเอาใครมาอยากดูใครอยากให้ดูใครท้าใคร แบบลองบอกชื่อมาว่าอยากดูใครแล้วพี่จะไปถามว่าอยากเจอใครที่สุดอย่างนี้ดีกว่า อย่าบอกว่าเจอกูตู่อีกนะ เอาแบบประมาณว่าเฮ้ยแต่จริงๆก็อยากให้มีคนตบกูตู่แต่ว่าแบบ ในมุมมองพี่อะพี่เล่นกับมันบ่อยพี่ก็เลยคิดว่ามันก็ตึงอะมันตึงจริงอะพี่ก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากให้เลือกเท่าไหร่ อยากให้มันดูแบบ เขาเรียกว่าไงอะอยากให้มันดูแบบ แต่ว่าสูสีก็ไม่ได้คู่นี้มันก็สูสีนะมันตึงทั้งคู่นะเว้ย นั่นไงหัวอีกแล้วเนี่ย นั่นไงอ่ะ
First blood.
ไอ้จิ๊บน้องสู้ ไอ้จิ๊บมึงสู้น้อง ไอ้จิ๊บ โอ้กูบอกแล้วไอ้จิ๊บน้องรัก ตอนแรกไอ้จิ๊บเนี่ยมันบอกว่าขอท้าเดวิลนะแต่ไอ้เดวิลเนี่ยไอ้เดวิลแบบ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นน่าจะหวั่นน่าจะหวั่นเดวิลน่าจะหวั่น ก็เลยบอกว่างั้นกูตู่แล้วกันครับเห็นกูตู่เฟี้ยวมานานได้ กูตู่มันตึงนะ มีใครจะอาสาเปล่าตัวตึงใส่ไฮไลท์อะไรเงี้ยมีใครอยากเจอกูตู่ไหม challenge ครับล้มกูตู่ได้รับไปเลย 1,000 บาทอ้าวกูแจกจริงมาดิ เอาไหมคนดูล้มกูตู่ได้แจก 1,000 บาท เอ้ายัดเข้าไปตรงนี้กูตู่ว่าไงปิด ice wall เตรียมตัวแล้วครับ ice wall ปิดใส่หน้าตัวเองออกซ้ายมายิงสะบัดยัดมา ออกขวาครับแล้ววิ่งใส่ครับกูตู่ครับโอ้โหติด ice wall พอดีโดดออกซ้ายปัดไปแล้วปัดมา เจอโล่งๆไปดูทางฝั่งของจิ๊บบ้าง snap ครับ ตรงนี้โอ้โหหัวโดนไปอีกแล้วครับ หวั่นแล้วฮะตอนนี้หวั่นใจ แต่ไม่เป็นไรนะพี่เชื่อว่าทำได้ไอ้จิ๊บน้อง เอ็งไหว เปิด ice wall มาครับ ออกซ้ายสะบัดยิงโดนเข้าไปแล้วครับหัวแต่ไม่ตายเนี่ยมันเป็นข้อเสียนะของลูกซองนะต้องใกล้หน่อยนะไม่มี skin ด้วย แบ๊บโอ้ยโดดเหรอ GUTU X2 ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่เอาไปเลย
First blood.
1,000 ไอ้จิ๊บมึงชนะให้ได้ เอาเลยพี่โอนเลยพี่โอนโทรศัพท์อยู่ไหนเดี๋ยวเอาโทรศัพท์โอนเลย เตรียมรับตังค์เตรียมรับตังค์อะไรอย่างเงี้ยมาดิมาดิ ดูไอ้จิ๊บอีกรอบนี้ขอดูอีกขอดูอีกพี่ชอบมวยแบบประมาณว่าเกมตามแล้วแบบตีเสมอแล้วขึ้นนำได้อะไรอย่างเงี้ยชอบหนักพี่เป็นกำลังใจให้เองน้องรักใครชอบดูสาย Highlights นะครับไปดูได้เลย JIFB บอกเลยเล่นตึงเล่นเวอร์เล่นก๊อตน่า เล่นทุกอย่างยกเว้นเล่นห่ำมัน ปั่นเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเดินในเกมที่เซสกันนะครับทุกคนนะ กูว่าเนี่ย ไอ้กูตู่อ้าวกูตู่งานเข้าแน่คลิปนี้ออกไปมีแต่คนท้าทายบอกกูตู่แล้วทีเนี้ย เอาละออกซ้ายมายิงเป้งเข้าไปก่อนเม็ดแรกครับหันขวามาแล้วกูตู่โดดสวนมา GFB ปิด ice wall แล้ววนออกขวาครับแต่ว่ากูตู่สมควรเจอดินมอนนะเชิงอ้าว
First blood.
โอ้ย รถก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยโอ้โหรถก็สวยอะเฮ้ย อ้าวตายแล้วเหรอ โอ้ ไปไม่เป็นเลยพี่อะจังหวะเมื่อกี้เนี่ยไอ้จิ๊บได้ยิงก่อนแต่ว่าไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยโดนหัวแต่ไม่ตายตามฝั่งของกูตู่ X2 ได้สวนจริงๆจิ๊บเนี่ยมันมีจังหวะหลายจังหวะแล้วนะแต่ว่า ลูกซองมันสะเก็ดไม่เต็มเม็ดอะทุกคนเห็นใช่ปะยิงโดนแต่ว่าไม่เต็มหน่วยอะ ก็เลยซวยไปไอ้กูตู่เนี่ยพี่ดูจากเชิงแล้วถ้าเจอดิสมอนแบบเชิงดันถอยถอยถอยแล้วดันกูตู่เข้าเหลี่ยมตัวเองเนี่ยไม่แน่นะไอ้กูตู่น่าจะมีหวั่นใจนะน่าจะมีไข่สถานโอ้ยออกขวาโดนยิงไปเม็ดนึงแล้ว ยังไงครับปิด ice wall มากูตู่ครับ ตั้งขวาแต่ออกซ้ายตั้งซ้ายออกขวาเอาดิมีการ snap หลอกไปหลอกมาครับ ice wall แดงเจอกับ ice wall ฟ้า ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่มีของแคล้วและปาดมันร้องไงวะ และไอ้ฟ้ามันคือผู้หญิงเฮ้ยไม่ใช่เสือผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เอาละปิด ice wall ไปก่อนกูตู่บอกว่าตั้งรับครับ ตั้งรับครับ เพราะว่ากูตู่มันเล่นแบบ1-3 1-4ใน stream นะมันก็จะแบบไม่ดันไม่ดันนะไม่ดันนะทำไมหรอรอวงจบปะล่ะอะไรเงี้ยไอ้จิ๊บเองก็ต้องรอวงจบเว้ยถ้าเองจะเล่นกับกูตู่ X2 มีปืนมีมีด M4AK ยิงกับพระ เอาละปิด ice wall มาเอ้ย ice wall เปิดพอดีเกือบไปแล้วเสียวสันหลังว่า ยัดเข้ามาอีกหนึ่งทีกูตู่บอกว่ามาดิอ้าว
First blood.
ไอ้ตู่โดดพลาดไป slow ดูนะจังหวะเมื่อกี้ไอ้ตู่มันโดดไปหน้า ice wall ของไอ้จิ๊บใช่ป่ะไอ้จิ๊บมันตั้ง ice wall ทิ้งที่อื่น ice wall หายกลายเป็นกูตู่ลอยเหินกลางอากาศฟรีๆอีสปอร์ตแล้วก็โดนซัดกระบาลแยก เฮ้ยจังหวะเมื่อกี้เท่นะ กำลังกระโดดไปใส่ไอวอลอยู่ดีไอวอลหายต่อหน้าเจอแต่ลูกกระสุนฮะ งงบ้าบอ สู้ตายน้องเกมที่9ไป เอาละจิ๊บน้องรักโซ่ ตีเสมอแม่งให้ได้แบมโอ้ย เอามันกูตูดอ่ะมันห้าวเฮ้ยมันขวาแล้วมันมาขวาแล้วพี่ได้ยินเสียง น้องอย่าโดดเดียวใจเย็นไอ้หำปิดไอ้วอมาเตรียมตัวออกขวาครับเตรียมสะบัดยังไงไอ้วอซ้ายซ้ายซ้ายมันมาซ้ายมันมาซ้าย โอ้โห นั่งงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดอย่าโดดเตะมาไปเร็วๆมันเสียวไม่ยาย ไม่ยา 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 เมสเมโอโนมาโนมาเยโน ระยะจูบไปเอ้ยใจจะวายเตรียมตัวปิดไอ้วอครับออกขวาแล้วโดดแบบนี้ไอ้จิ๊บระวัง
First blood.
อะไรนะ เมื่อกี้อวยไว้เยอะเหรอฮะไอ้ BIKII มึงอวยมันไว้เยอะเหรอก็นึกว่าจะตึงกว่านี้ เดี๋ยวเกมนี้ตีเสมอแล้วขึ้นนำเลยนะ โทษทีละกันว่ะGUTU X2 ก็ไม่ได้ครึ่ง JIFB อะอะไรอย่างเงี้ยแฮม เฮ้ย เกินไปมันตีเสมอกลับขึ้นมาได้เฉย มาดิ บอกแล้วทีใครทีมันละวะนี่ขนาดไม่ใช้สกอก skin ปืนเลยนะ ไอ้จิ๊บมาแท้ว่ะเฮ้ย นะดันขึ้นมาครับผมทางฝั่งของเจฟครับเกมที่10นะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครจะอยู่ใครจะไป ดูไอ้จิ๊บต่อไอ้GUTUดูบ่อยแล้วเบื่อแล้ว ปั๊บไอ้วอลมันอยู่ซ้ายครับมันอยู่ซ้ายระวังแล้วโดนไอ้วอลหนีบยังไงไปต่อยังไงไปต่อยังไงมันอยู่ข้างหลัง ปั๊บโอเครอดออกมาได้เอ้ยมีนิดนึงปิดซ้ายปิดซ้ายเล่นขวามุมเดียวเล่นขวามุมเดียวอย่าออกซ้ายมันได้มันอยู่ซ้ายมือเอาแล้วเตรียมตัวออกซ้ายปาดมาแล้วปิดไอวอลไปครับจิมครับมีเงยหน้าไปนิดนึงงงๆแล้วโดดมาระยะจุดตรงนี้สะบัดกันไปแล้วยังไม่โดนเม็ดแรกเม็ดที่2ในระยะไอวอลมาชิดตรงนี้แล้วยัดเข้ากลางตัวไป1เม็ด แล้วอย่างนี้ระยะจูบยังไม่แยกกันอีกยังไม่แยกกันอีกตัวจะแตกแล้วตัวจะแตกแล้วแล้วกูตัวบอกว่าไอ้เกือบตาย2เม็ดดีนะกูรอดมาได้ยังไงห้อยพระอะไรก็ไม่รู้นะครับเอาแล้วเจ็บออกขวาระยะจุด
First blood.
ยิงใครวะ โอ้โห บ้าเกินไปหรือเปล่าจังหวะเมื่อกี้โดดมาแบบตัวชิดตัวอย่างนี้แล้วอะ มันยิงยังไงอะ แทบจะสิงร่างเป็นคนเดียวกันอยู่แล้วนะเนี่ยเจ้าแม่นาคีบ่นี่โอ้โหGUTU X2 ได้แต้มที่6ไปแล้วจิ๊บสต็อปอยู่แต้มที่4โอ้เมื่อกี้ถ้าจิ๊บได้เป็น5-5นี่พี่บอกเลยนะ กูตู่ก็กูตู่แล้ววะมีสั่นสถาน มีสั่นสถานหน้าสั่นน่ะหน้าล้าวอ่ะ เอาละ4-6เดี๋ยวเรามาดูในเกมนี้ครับGUTU X2 มีปืนมีมีดนะฮะจะปิดไปแล้วไม่เอาไม่ดูGUTUนะคนดูนะดูจิ๊บนะเพราะว่าถ้าGUTUมันยิงได้ก็คือชนะไปเลยถูกปะเราดูมุมฝั่งนี้ดีกว่ามวยรองพี่ชอบ ไอ้จิ๊บเองทำได้ กูให้จริงอ่ะ1,000อะเอาดิมาดิ มาดิ แป้มยันไปยันมันไปน้อง อย่าให้มันได้เหยิงเอ้ยเหลืองอย่าให้มันมาหยองกับเราไอ้จิ๊บครับสาย Highlights มาดิ เจอกับสาย Streamer 100 ล้านพันล้าน เอามันให้มันกิ้งเอามันให้เดี้ยง ต่อปัน
First blood.
อ้าว 4-7 จบเกม เชย ลูกซองมันไกลไปน้องรักจังหวะเมื่อกี้ มันไกลมากแล้วGUTUมาเล่น Desert ไงระยะไกลไงโอ้โหบอกเลยนะครับว่าGUTUจัดการ JFB ไปในเกมนี้ครับ7 แต้มต่อ4 แต้ม แต่บอกก่อนเลยนะครับไอ้น้องๆหนูๆที่ดูอยู่อ่ะที่คิดว่าตัวเองตึงกว่า JFB อ่ะ 7-1 ให้มันได้ก่อนนะน้อง stream ไอ้แบบพี่บอกตรงนี้เลยว่าถ้าสมมติว่ามีสาย Highlights คนไหนที่คิดแบบอยากลองอ่ะอยากลองอ่ะ ทักบอกพี่ได้ แต่พี่บอกก่อนว่าไม่มีจัดฉากนะครับไอ้จิ๊บก็รู้นะครับว่าไม่มีจัดฉากจริงๆนะครับได้กี่แต้มก็ตามนั้น คือมันตึงจริงๆGUTU X2 อยากให้รู้อยากให้ลองอยากให้โดนสักทีโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วด้วยนะครับขอแจ้งไว้อีกหนึ่งทีไม่ได้พาจิ๊บมาเชือดนะครับเขาเป็นคนท้าGUTUเองใครอยากลองกับใครอยากเจอใครหมั่นไส้ไอ้นี่ว่ะเฮ้ยไอเดวิลมันปากดีว่ะอยากเจอมันสักหน่อยว่ะเอามาเอาเดวิลมาดิพี่อะไรเงี้ยเฮ้ยอยากเจอไอ้นี่ว่ะล่าเป็ดอ่ะพุ่งเหลาสาวกรีดดูชื่อเฟซแล้วไม่ถูกชะตาเอามันมาเจอผมดิพี่อ่ะเดี๋ยวพี่จัดให้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเจอกับใครเดี๋ยวพี่ทักไปหาแล้วก็บอกพี่มาโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ว้า
เปิดตัวผู้รอดชีวิตคนใหม่ กับตัวละครสุดจ้าบโนริโรซี่ชาเรเตอร์ เพียงเติมครบ1เพชรรับเลยทันที กับตัวละครใหม่โนริมาพร้อมทักษะ Ice Iron เมื่อใช้ ice wall จะค่อยๆฟื้นฟูความทนทานทุกๆ 1 วินาทีปืนไรเฟิลจู่โจมทำความเสียหายต่อ Ice Wall แรงขึ้น จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้สายไรเฟิลสายเจาะ ice wall ไม่ควรพลาดระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 28 มกราคมที่ Freefire และ Freefire Max ร่วมสร้างประสบการณ์โดย Garena Free Fire Thailand